สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ด้านความรู้การลงทุน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหรียญคริปโตอีกหนึ่งตัว ที่อยู่ในชีวิตของนักลงทุนคริปโตแทบทุกคน นั่นก็คือ BNB หลายคนอาจรู้จัก BNB จากการใช้ลดค่าธรรมเนียมในกระดานเทรด Binance บางคนถือ BNB เพราะเชื่อในแพลตฟอร์ม และบางคนก็อาจยังสงสัยว่า BNB เป็นแค่เหรียญของกระดานเทรดจริงหรือไม่ พอดแคสต์ตอนนี้จะพาคุณไปรู้จัก BNB ตั้งแต่จุดเริ่มต้น บทบาทในระบบคริปโต ไปจนถึงโอกาสและความเสี่ยงของการลงทุนในระยะยาวค่ะ BNB คืออะไรและมีที่มาอย่างไร BNB ย่อมาจาก Binance Coin เป็นเหรียญคริปโตที่ถูกสร้างขึ้นโดยแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตชื่อดังอย่าง Binance เปิดตัวครั้งแรกในปีคศ 2017 ในช่วงแรก BNB ถูกสร้างขึ้นบนบล็อกเชน Ethereum ในรูปแบบของโทเค็น ERC20 โดยมีเป้าหมายหลักคือ ใช้เป็นเหรียญสำหรับลดค่าธรรมเนียมการเทรดบน Binance ต่อมา Binance ได้พัฒนาบล็อกเชนของตัวเอง และย้าย BNB มาอยู่บนเครือข่ายใหม่ ซึ่งปัจจุบันเรียกว่า BNB Chain BNB Chain คืออะไร BNB Chain คือบล็อกเชนที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานจริงจำนวนมาก เน้นความเร็วและค่าธรรมเนียมต่ำ BNB Chain ประกอบด้วยหลายส่วน แต่ส่วนที่ถูกใช้งานมากที่สุดคือ BNB Smart Chain BNB Smart Chain รองรับ แอปการเงินแบบกระจายศูนย์ หรือ DeFi เกมบล็อกเชน NFT Marketplace แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนแบบไร้ศูนย์กลาง BNB ถูกใช้เป็นเหรียญหลักสำหรับจ่ายค่าธรรมเนียมทั้งหมดในเครือข่าย BNB ใช้ทำอะไรได้บ้าง การใช้งานของ BNB ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกระดานเทรด ตัวอย่างการใช้งานหลักๆ ได้แก่ ใช้ลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายบน Binance ใช้เป็นค่าธรรมเนียมบน BNB Chain ใช้ลงทุนในโปรเจกต์ใหม่ผ่าน Launchpad ใช้ในระบบ DeFi เช่น ฟาร์มเหรียญและให้กู้ยืม ใช้ซื้อ NFT หรือไอเทมในเกมบล็อกเชน การมี use case ที่หลากหลายเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ BNB ยังคงได้รับความนิยม กลไกการ burn เหรียญ BNB อีกหนึ่งจุดเด่นของ BNB คือระบบการเผาเหรียญหรือ burn Binance มีนโยบายเผาเหรียญ BNB เป็นระยะ โดยใช้รายได้ส่วนหนึ่งของบริษัท เพื่อลดจำนวนเหรียญในระบบ การลดอุปทานช่วยสนับสนุนมูลค่าในระยะยาว และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ถือเหรียญ ข้อดีของ BNB ข้อดีของ BNB ได้แก่ มีการใช้งานจริงจำนวนมาก เชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ ระบบนิเวศเติบโตต่อเนื่อง ค่าธรรมเนียมต่ำเมื่อใช้งานบน BNB Chain ความเสี่ยงของการลงทุนใน BNB แม้ BNB จะมีจุดแข็งหลายด้าน แต่ก็มีความเสี่ยงที่ควรพิจารณา เช่น พึ่งพาแพลตฟอร์ม Binance สูง ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบในหลายประเทศ การแข่งขันจากบล็อกเชนอื่น เช่น Ethereum และ Solana นักลงทุนควรเข้าใจว่า BNB ไม่ใช่สินทรัพย์ที่ไม่มีความเสี่ยง ควรใช้เงินเย็นและกระจายการลงทุน สรุปและปิดท้าย BNB ไม่ได้เป็นเพียงเหรียญของกระดานเทรด แต่เป็นหัวใจสำคัญของระบบนิเวศ BNB Chain ที่มีผู้ใช้งานจริงจำนวนมาก การลงทุนใน BNB คือการลงทุนในแพลตฟอร์ม และระบบนิเวศที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ การลงทุนที่ดีเริ่มจากความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัวหรือความโลภ ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์ตอนนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า